สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการลงทุนทองคำ ไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนครับเรามาเริ่มจากปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนครับโดยกรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์ที่บอกว่าการประกาศของวัคซีนครับมีการเปรียบเทียบกันไม่ว่าจะเป็น BioNTech Pfizer Moderna แล้วก็แอสตราเซเนกาครับทำให้สัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาทองคำค่อนข้างจะปรับอยู่ในกรอบบริเวณ 1,899 เหรียญคือจุดสูงสุดครับและต่ำสุดบริเวณ 1,852 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับก็คือราคาทองคำได้ปรับลงบริเวณ 1,852 ครับประมาณราวๆ30 จุดครับ เนื่องจากว่ามีสัปดาห์ที่ผ่านมามีการประกาศวัคซีนครับของหลายๆบริษัทด้วยกันทำให้วันศุกร์ครับ ข่าวดังกล่าวครับ ราคาทองขึ้นมาปิดบริเวณ 1,870 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับก็คือมีการย่อตัวขึ้นมาบ้างครับ ต่อไปเรามาดูตัว BioNTech แล้วก็ Pfizer ครับ ตัวเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา Pfizer มีประกาศว่าเขานั้น มีการทดลองวัคซีนในเฟสที่ 3 มีประสิทธิภาพราวๆ 95% ครับทำให้เขาหวังว่าจะมีการยื่นต่อองค์การอาหารและยาหรือ FDA ของสหรัฐอเมริกาเพื่อ จะใช้วัคซีนในกรณีฉุกเฉินครับ ข่าวดังกล่าวนะครับเป็นที่ฮือฮามากครับจากสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เนื่องจากว่า Pfizer และ Moderna ครับมีการเปรียบเทียบวัคซีนและประสิทธิภาพของเขาครับโดย Moderna ครับ วัคซีนได้ประสิทธิภาพราวๆ 94% ครับแต่ว่า Pfizer ครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาครับเขาได้ประกาศว่าวัคซีนของเขานั้นมีประสิทธิภาพราวๆ 95% ครับทำให้ Pfizer ยังคงเป็นต่ออยู่ครับกับบริษัท Moderna ครับ แล้วเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเขาเลยได้มีการจะยื่นเรื่องครับขอใช้วัคซีนฉุกเฉินในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ครับ เราคงต้องมาติดตามกันนะครับว่ากลุ่มผู้ป่วยฉุกเฉินในสหรัฐครับยังคงต้องมีการพึ่งพาวัคซีนครับเนื่องจากว่าสหรัฐก็ยังไม่มีการประกาศล็อกดาวน์ในหลายๆเมืองครับมีแต่รัฐย่อยๆเท่านั้นหรือจุดเขตเศรษฐกิจพิเศษเท่านั้นที่จะมีการสั่งล็อกดาวน์ฉะนั้นเราต้องมาติดตามกันครับว่าหากไฟเซอร์ได้มีการผ่านอนุมัติ การ ใช้วัคซีนฉุกเฉินนี้ต้องมาติดตามครับว่าราคาทองจะหลุด 1,850 เหรียญได้หรือไม่ครับ สอดคล้องกับทางฝั่งยุโรปครับว่าเขามีการจะซื้อวัคซีนครับโดยทุ่มงบราวๆ 10,000 ล้านดอลลาร์ครับหรือประมาณ 300,000 กว่าล้านบาทไทยครับฉะนั้นตรงนี้ครับเพื่อจะให้ประเทศที่กำลังมีแนวโน้มล็อกดาวน์ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเยอรมันหรือฝรั่งเศสพี่ใหญ่ในยุโรปครับ ได้บางเมืองได้ล็อกดาวน์ไปแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็น กลยุทธ์ที่มีการ แนวรุกมากครับหมายความว่าเขาจะไม่อาจจะไม่ล็อกดาวน์เพิ่มเติมครับหรือจะการขยายล็อกดาวน์แต่ว่าเขาจะพึ่งพาวัคซีนมากกว่าครับโดยทุ่มงบราวๆ 10,000 ล้านล้านดอลลาร์ครับ แล้วมาดูข่าวสุดท้ายครับก็คือเป็นที่ฮือฮาครับว่า นายสตีเวน มนูชินหรือว่ารัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐครับเขาจะไม่ต่อ CARES Act ครับหรือ เม็ดเงินที่จะกระตุ้นเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจครับเรามาดูกันครับว่า CARES Act มีอะไรบ้างครับคือมีโครงการ Main Street ครับโครงการดังกล่าวก็คือเป็นโครงการที่ปล่อยสินเชื่อให้กับบริษัท SME หรือรายย่อยครับที่มีแรงงานไม่เกิน 15,000 คน แล้วก็ สำคัญสำคัญเลยครับคือช่วงระบาด ของโควิดแรกๆครับ บริษัทที่ออกตราสารหนี้มานะครับ ไม่สามารถจ่าย เขาเรียกว่าดอกเบี้ยให้กับผู้ถือตราสารหนี้ได้ฉะนั้นที่ผ่านมา การเข้าซื้อครับเข้าซื้อพันธบัตรต่างๆนี้เพื่อไม่ให้เกิดการล้มแบบโดมิโนครับหมายความว่าถ้าเกิดบริษัทใดบริษัทหนึ่งไม่สามารถให้อัตราดอกเบี้ยจากตราสารหนี้ได้ คนที่ถือตราสารของบริษัทนั้นจะถอนทุนคืนครับฉะนั้นจะทำให้บริษัทขาดสภาพคล่องและปิดตัวไป ตรงนี้ครับเฟดทำให้เฟดนะครับช่วงที่โควิดระบาดใหม่ๆเขาจึงเข้าซื้อครับตราสารหนี้ เมื่อ ภายในวันที่ 31 ธันวานี้ครับหากรัฐมนตรีกระทรวงการคลังหรือสตีเวน มนูชินครับไม่ต่อ กล่าวนะครับจะเป็นผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างรุนแรงครับเนื่องจากว่า เงินที่หมุนในสภาพคล่องไม่มีฉะนั้นทำให้เฟดครับออกมาเรียกร้องว่าเขาไม่เห็นด้วยครับกับการที่รัฐมนตรีกระทรวงการคลังประกาศว่าเขาจะไม่ต่อ เช่นมาตรการกระตุ้นของเฟดครับฉะนั้นต้องมาติดตามครับว่า เป็นโจทย์ยากของประธานาธิบดีคนต่อไปคนที่ 16ของสหรัฐครับเช่นนายไบเดนครับว่า เขาจะหาเม็ดเงินจากไหนเนื่องจากว่าเป็นไปได้ยากเลยครับว่าเสียงข้างมากในสภาสว ยังครองโดยรีพับลิกันหรือในฝั่งนายโดนัลด์ทรัมป์ครับ ตรงนี้ครับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับหากไบเดนจะผ่านร่างมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐหรือว่า stimulus package ที่มีมูลค่าราวๆ 2.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับตรงนี้เป็นโจทย์ยากเลยครับต้องติดตามครับ สำหรับข่าวคืนนี้ที่น่าติดตามครับเวลา 21:45 น.มีประกาศตัวเลข Flash Manufacturing ครับของ PMI โดยคาดการณ์อยู่ที่ 52.5 ครับ หากคืนนี้ครับตัวเลขออกมาดีกว่าคาดการณ์ครับ เป็นผลต่อเนื่องครับอาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลง แต่หากตัวเลขออกมาน้อยกว่า 52.5 ครับเป็นไปได้ครับที่จะเป็นแรงหนุนให้วันนี้ครับราคาทองคำอาจจะปรับตัวขึ้นไปย่อบ้างครับ ต่อไปครับมาพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับ ว่ามีมุมมองอย่างไรครับสวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองอย่างไรต่อราคาทองคำบ้างครับ
ครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำมันก็มีการดีดตัวขึ้น นะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะสำหรับคนที่ซื้อทองคำนะครับแต่ว่าเคยเตือนมาว่า เมื่อราคามีการดีดตัวขึ้นเนี่ยแนะนำให้ปิดสถานะทางกำไรออกมาก่อน นะครับในเบื้องต้นเนี่ย เรามองเป็นเพียงแค่การ rebound ระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับ นะก็ยังมีความเสี่ยง ราคาเนี่ย จะมีการย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมานะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะเนื่องจากว่า มันมีข่าวในเรื่องของวัคซีนเนี่ย ก็มากดดันราคานะครับดังนั้นเนี่ยการดีดตัวขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำได้ไม่มากนะครับ นะอาจจะเป็นลักษณะของการ rebound หรือมีการเก็งกำไรระยะสั้นๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ยนักลงทุนอาจจะ ต้องปิดสถานะทำอะไรออกมาก่อนนะครับ นะให้รอการย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมาเนี่ยค่อยพิจารณาเข้าซื้อนะครับ โดยกรอบแนวรับเนี่ยแล้ววันนี้จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,859 ไปจนถึง 1,854 เหรียญนะฮะ อันนี้จะเป็นกรอบแนวรับสำหรับทองคำ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็จะอยู่ 1,884 ไปจนถึง 1,888 เหรียญ นะครับซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้อง ปิดทำกำไรนะครับหรือใครจะสลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางขาลงก็สามารถทำได้นะครับในเบื้องต้นมองแค่ rebound เท่านั้นนะครับ ในส่วนของทองคำ 96.5 นะครับ ทองคำ 96.5 นั้นนะครับการเคลื่อนตัวนะฮะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็มีการดีดตัวขึ้นไปนะครับ ชนระดับเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันนะครับราคาก็ยังไม่สามารถที่จะ ดีดตัวขึ้นได้มากกว่านี้นะครับนะ วันศุกร์นะครับราคาไปทดสอบแถวๆที่บริเวณ 26,850 บาทนะครับแล้วก็หลังจากนั้นในช่วงท้ายตลาดหรือปิดตลาดเนี่ยราคาก็มีการ ย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมานะครับดังนั้นเนี่ย วันนี้นะครับวันนี้ราคาก็น่าจะเป็นลักษณะของการ rebound ระยะสั้นๆนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่น่าจะผ่านแนวต้านได้ง่ายๆนะครับ โดยมีกรอบแนวต้านเนี่ยจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 26,970 บาทไปจนถึง 27,000 บาทนะครับ ก็นักทุนอาจจะต้องปิดสถานะทำกำไรไปแล้วก็สลับหน้ามาเก็งกำไรที่ทิศทางขาลง ยังทำได้นะครับในส่วนของแนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 26,620 บาทแล้วก็ 26,550 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นจุดเข้าซื้อนะฮะสำหรับทองคำ 96 96.5 นะครับ แต่ควรจะมีจุด stop loss นะครับนะอย่างที่เราเคยเตือนไว้ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หากราคามันเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ 1,850 เหรียญลงมา หรือระดับ 26,500 บาทนะถ้าเคลื่อนตัวต่ำกว่านี้นะครับ แนะนำ นักทุนปรับสถานะขาดทุนออกไปหรือทำการ stop loss นะครับเพราะว่าถ้าหลุดบริเวณดังกล่าวแล้วเนี่ยเรามองลงค่อนข้างลึกอยู่นะครับดังนั้น ฝากนักทุนนะครับ มีการ ตั้งจุด stop loss ไว้นะครับ ตาม ที่ได้กล่าวไว้นะครับแต่ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ ในวันพรุ่งนี้เราคงจะต้องมาติดตามทิศทางและก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยอาจารย์ปุ้ยยังมีมุมมองเชิงลบกับราคาทองคำครับโดยแนะนำให้เก็งกำไรในกรอบสั้นๆครับบริเวณแนวรับที่ 1,854 เหรียญถึงบริเวณ 1,859 เหรียญครับโดยมาทำกำไรระยะสั้นบริเวณ 1,884 เหรียญถึงบริเวณ 1,888 เหรียญครับ จุดสำคัญครับหาก stop loss หลุดบริเวณ 1,850 เหรียญครับให้นักลงทุนตัดขาดทุนได้เลยครับเพราะว่าจะมีแนวโน้มที่จะเป็นขาลงอย่างเต็มตัวครับ หากนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขายสามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ